การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะการพยากรณ์เรื่องลมฟ้าอากาศ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนพะโต๊ะวิทยา อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ ที่มาและความสำคัญ การจัดการเรียนรู้ในปัจจุบันจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งมีลักษณะสำคัญนั่นก็คือ ใช้สื่อต่างๆ เป็นองค์ประกอบในการจัดการเรียนรู้ มีความหลากหลายของกระบวนการ วิธีการ เทคนิค และสื่อที่ใช้ ในการจัดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างผู้สอน ผู้เรียน และชุมชน จากการที่ได้สัมภาษณ์ครูผู้สอนโรงเรียนพะโต๊ะวิทยา พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีผลสัมฤทธิ์อยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์ในเรื่องของลมฟ้าอากาศ และการพยากรณ์อากาศ เนื่องจากความแตกต่างของนักเรียน นักเรียนกลุ่มที่สนใจจะมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงมาก และนักเรียนกลุ่มที่ไม่มีความสนใจ หรือไม่สนใจมากนัก ก็จะมีผลสัมฤทธิ์ที่ต่ำ ในด้านทักษะการพยากรณ์ทางวิทยาศาสตร์ การคาดการณ์หรือการทำนายเกี่ยวกับเหตุการณ์ สถานการณ์ ตลอดจนผลที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า โดยอาศัยหลัก กฎ ทฤษฎี รวมทั้งข้อมูลที่ได้จากการสังเกต นักเรียนมีการใช้ทักษะการพยากรณ์ในระดับต่ำ นักเรียนส่วนใหญ่ขาดจิตวิทยาศาสตร์ในด้านความเพียรพยายาม และความละเอียดรอบคอบในด้านการเรียนรู้ จากการศึกษาดังกล่าวทำให้ผู้วิจัยสนใจการสอนโดยใช้รูปแบบปัญหาเป็นฐาน เรื่องลมฟ้าอากาศ โดยสอนร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites เนื่องจากบทเรียนออนไลน์สามารถทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียน เพื่อปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องลมฟ้าอากาศให้สูงขึ้น พร้อมทั้งพัฒนาทักษะการพยากรณ์ในเรื่องของการคาดคะเน การทำนายผลที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าจากความรู้ที่นักเรียนรวบรวมได้ และความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นต่อไป วัตถุประสงค์การวิจัย ข้อที่ 1 เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites ข้อที่ 2 เปรียบเทียบทักษะการพยากรณ์ก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites และข้อที่ 3 ศึกษาระดับความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites สมมติฐานการวิจัย ข้อที่ 1 นักเรียนที่เรียนด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .05 ข้อที่ 2 นักเรียนที่เรียนด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites มีคะแนนเฉลี่ยทักษะการพยากรณ์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .05 และข้อที่ 3 ความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites อยู่ในเกณฑ์ระดับมาก แนวคิดทฤษฎีที่ใช้ในการวิจัย 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 2. หลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนพะโต๊ะวิทยา จังหวัดชุมพร 3. ทฤษฎีการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือ Problem Based Learning 4. สื่ออินโฟกราฟิก 5. บทเรียนออนไลน์ Google Sites 6. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ 7. ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะการพยากรณ์ 8. ความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ วิธีการดำเนินการวิจัย การวิจัยครั้งนี้ใช้รูปแบบการวิจัยกลุ่มเดียวที่มีการทดสอบก่อนและหลังการทดลอง หรือ The One Group Pretest Posttest Design ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนพะโต๊ะวิทยา 3 ห้อง จำนวน 114 คน แบ่งออกเป็นชายจำนวน 69 คน และหญิงจำนวน 45 คน กลุ่มตัวอย่าง เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 1 ห้องเรียน จำนวน 39 คน เป็นนักเรียนชาย 21 คน และนักเรียนหญิง 18 คน ใช้การสุ่มตัวอย่างโดยวิธีการเลือกแบบเจาะจง หรือ Purposive Sample Selection ตัวแปร ตัวแปรต้นได้แก่ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites ตัวแปรตาม ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทักษะการพยากรณ์ ความพึงพอใจของนักเรียนในการจัดการเรียนรู้ วิธีการดำเนินการวิจัย เครื่องมือและการหาคุณภาพเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites จำนวน 3 แผนการจัดการเรียนรู้ หาคุณภาพเครื่องมือโดยการใช้แบบประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ 2. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีลักษณะเป็นแบบทดสอบปรนัย ชนิดเลือกตอบ 4 ตัวเลือก จำนวน 20 ข้อ เป็นข้อสอบก่อนเรียนและหลังเรียน หาคุณภาพเครื่องมือ โดยการประเมินค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาหรือ IOC จากผู้เชี่ยวชาญ หาความยากง่าย หาค่าอำนาจจำแนก และหาค่าความเชื่อมั่นตามสูตรสัมประสิทธิ์อัลฟาของครอนบาค 3. แบบวัดทักษะการพยากรณ์ มีลักษณะเป็นแบบทดสอบอัตนัยจำนวน 3 ข้อ เป็นข้อแบบวัดทักษะก่อนเรียนและหลังเรียน หาคุณภาพเครื่องมือโดยการประเมินค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาหรือ IOC จากผู้เชี่ยวชาญ และหาค่าความเชื่อมั่นตามสูตรสัมประสิทธิ์อัลฟาของครอนบาค 4. แบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อรูปแบบการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites จำนวน 17 ข้อ หาคุณภาพเครื่องมือโดยการประเมินค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาหรือ IOC จากผู้เชี่ยวชาญ และหาค่าความเชื่อมั่นตามสูตรสัมประสิทธิ์อัลฟาของครอนบาค ขั้นตอนในการเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ทำหนังสือติดต่อโรงเรียนเพื่อขอความอนุเคราะห์การใช้โรงเรียนเป็นกลุ่มตัวอย่าง 2. ผู้วิจัยดำเนินการทดสอบก่อนเรียนกับนักเรียน 3. ให้นักเรียนเรียนด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites 4. ผู้วิจัยดำเนินการสอบหลังเรียนกับนักเรียน 5. ให้นักเรียนประเมินความพึงพอใจต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites 6. รวบรวมคะแนนจากแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน และรวบรวมผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียน 7. นำข้อมูลที่รวบรวมได้มาวิเคราะห์ต่อไป โดยการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้ ใช้สถิติ T Paired Simple T-test การเปรียบเทียบทักษะการพยากรณ์ ก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้ ใช้สถิติ T Paired Simple T-test ความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนรู้ ใช้ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ผลการวิจัยและสรุปผลการวิจัย จากตารางที่ 1 ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องลมฟ้าอากาศ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ 10.4872 คะแนน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1.50214 คะแนน คะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ 16.1795 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 1.12090 เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 5 จากตารางที่ 2 ผลการเปรียบเทียบทักษะการพยากรณ์เรื่องลมฟ้าอากาศ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก่อนและหลังจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites พบว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ 5.1026 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.7180 คะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ 8.6410 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.98641 เปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่าคะแนนเฉลี่ยทักษะการพยากรณ์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .05 จากตารางที่ 3 ผลการศึกษาระดับความพึงพอใจเรื่องลมฟ้าอากาศ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites พบว่าระดับความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยโดยรวมเท่ากับ 4.156 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.746 คะแนน อยู่ในเกณฑ์ระดับมาก อภิปรายผลการวิจัย 1. จะเห็นได้ว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน เนื่องจากการจัดกิจกรรมโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน มีกิจกรรมให้นักเรียนได้รู้จักการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆ โดยนำเอาความรู้ในเนื้อหาเข้ามาเชื่อมโยง นอกจากนี้ยังมีการใช้สื่ออินโฟกราฟิกเข้ามาช่วยในการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจเนื้อหากระบวนการต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้น ทำให้นักเรียนที่ผ่านการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังการจัดการเรียนรู้สูงกว่าก่อนการจัดการเรียนรู้ 2. จะเห็นได้ว่านักเรียนมีทักษะการพยากรณ์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน เนื่องจากการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เป็นการสร้างโจทย์หรือปัญหาขึ้น เพื่อให้นักเรียนคิดค้นวิธีการแก้ปัญหา ทำให้มีการคิดเพื่อการคาดการณ์คำตอบล่วงหน้า หรือการใช้ทักษะการพยากรณ์ นอกจากนี้ยังมีการนำเอาสื่ออินโฟกราฟิกเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ทำให้นักเรียนที่ได้ผ่านการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites มีทักษะการพยากรณ์หลังการจัดการเรียนรู้สูงกว่าก่อนการจัดการเรียนรู้ 3. ในเรื่องของการศึกษาระดับความพึงพอใจของนักเรียน เนื่องจากเนื้อหามีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทางการเรียนรู้ เหมาะกับวัย มีการกระตุ้นความสนใจให้ผู้เรียนเกิดการใฝ่รู้ในเรื่องที่เรียน ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจากการทำกิจกรรมจริง และสามารถจดจำเนื้อหา และนำความรู้จากการเรียนรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ และยังกระตุ้นให้เกิดกระบวนการคิดในการทำงาน สื่ออินโฟกราฟิก สะดวก ง่ายต่อการใช้งาน สามารถส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ให้กับผู้เรียนได้ มีความทันสมัย แปลกใหม่ แตกต่างไปจากการเรียนปกติ เหมาะสมแก่การจัดการเรียนรู้ในยุคศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ยังมีการใช้สื่ออินโฟกราฟิกเข้ามาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจเนื้อหากระบวนการต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ 1. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในบางขั้นตอน นักเรียนอาจใช้เวลาในการทำกิจกรรมนานกว่าที่กำหนดไว้ ดังนั้นครูผู้สอนควรขยายเวลาให้แก่ผู้เรียน 2. ในการใช้สื่ออินโฟกราฟิก ครูผู้สอนควรอธิบายให้ผู้เรียนเข้าใจถึงความหมายของอินโฟกราฟิก รูปแบบ และวิธีการสร้างก่อนที่จะให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ 3. เนื่องจากการเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละคนไม่เท่ากัน ดังนั้นครูผู้สอนจึงต้องดูแลนักเรียนบางกลุ่มอย่างใกล้ชิด และให้ข้อเสนอแนะในการเรียนในบางเนื้อหา ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป 1. ในการทำวิจัยครั้งต่อไป ควรมีการเพิ่มเติมด้านการใช้สื่อ 3D และโปรแกรมสำเร็จรูปควบคู่ไปกับการใช้สื่ออินโฟกราฟิก 2. ควรมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบอื่น เช่น การสอนในรูปแบบแบบจำลองเป็นฐาน การสอนรูปแบบการสืบเสาะ 7 ขั้น 3. ควรมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก โดยผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites ในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 4. ควรมีการศึกษาเปรียบเทียบผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานร่วมกับสื่ออินโฟกราฟิก ผ่านบทเรียนออนไลน์ Google Sites ที่เปรียบเทียบกับการจัดการเรียนรู้แบบอื่นๆ